ผมจะมาเช็คดูตัวแบตเตอรี่ก่อนนะ ตัดออกเลยนะครับ ปอกแบตเตอรี่นิดนึง เดี๋ยวเราเช็คแบตเตอรี่ดูนะครับ ดูนี่นะ ดูแอมมิเตอร์นะ อ้าว แบตเงียบเลยนะครับ แบตเตอรี่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใดๆทั้งสิ้น แสดงว่าแบตมีปัญหานะครับ ใช้มา 4 ปีกว่าเกือบ 5 ปีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสั่งมาแล้วก็เปลี่ยนดูว่ามันเป็นยังไงนะ ตอนนี้นะครับผมก็สั่งแบตเตอรี่มาใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแบตเตอรี่ 32650 นะครับ ไซส์เท่ากันนะครับ สั่งมา 19 แอมป์นะครับเดี๋ยวผมลองวัดว่ามันมีไฟเท่าไหร่นะครับ เนี่ยอันนี้มีไฟอยู่ที่ 3.2 โวลต์นะ แต่ก้อนเก่านี่มันไม่มีไฟแล้วนะครับ เนี่ยก้อนเก่ามีแค่ 0.05 อะไรนี่นะ มันน้อยมากนะครับ ก้อนเก่ามันคือมันเสื่อมไปแล้วนะครับ